ตรงนั้นก็ฮีฮีตรงก็ยากเลยแต่ตอนนี้เรามีหลายคนน่าจะมีหลายสมองนะคุณผู้ชม
เล่นยาก
เราจะเล่นไปด้วยนะครับ รถไฟบ๊อบเที่ยวในฟาร์ม
เจ็ดคำไม่เคยได้หรอกไอ้สัตว์
เฮ้ยเรามีตั้งหลายคนคนละคำก็พอ คิดได้ไงว่าฟาวะน่ะโคตรเสีย
เฮ้ย คุณคาเลิฟตอบถูกได้ไง
อันนั้นคือบ้านไก่เหรอวะ
อะไรวะน่ะ
ทีละคำเด้ ไอ้ลังลังไม้คืออะไร ใช่ตอบในแชทเลยครับผม สะดืออีกแล้วเหรอสะดือคืออะไรอ่ะ โยโย่
ยังไม่ถูกทั้งอันเลย
โยโย่ Backpack backpack bag ได้ไหม ไอ้ไอ้นาฬิกาเหรอ นาฬิกาไก่กุ๊กกูคืออะไรวะแห่ด้วยคำแม่งยากไปวะ
ใครตอบแห่วะไอ้สัตว์
<laughs> ก็แห่เพราะล่ะไอ้เนี่ยข้อล่างข้างซ้ายอ่ะ โหเจ็ดคำไม่เคยได้จริงหรอวะ ลังไม้คืออะไร
ไอ้ลาเลเซอร์ใครตอบเลเซอร์วะ
ซ้ายบนก็คือ car wash ไง
มันให้ตังค์นะไม่เกี่ยวกับคาวอสเลยนะ
เออว่ะมันเป็นรูปมันนี่เหรอ
มันถือตังค์นะมึงดูเนี่ย
ถือตังคืออะไรวะ แล้วทำไมไอ้ไอ้แหมันไม่ด่าว่าแห
เนี่ยแม่งไม่เคยชนะเลยแล้วอะ
backpack คือมีตัว C ด้วยเหรอวะคุณ
จะหมดเวลาแล้วด้วย
ได้ไหม ห้าทับเจ็ดเนอะทำไมวะ
ได้ก็เหี้ยอะไรสัตว์
ความรู้เรามันไม่พอสำหรับเกมนี้หรอวะ
มัน เกมมันบังคับมาให้เราไม่ชนะเปล่า
ว้าฝรั่งเขาก็เล่นปกติเออใบสั่งจริง
อ่ะลองใหม่ลองใหม่
มันเหมือนเป็น
ตรงนั้นก็ฮีฮี
ตรงนี้ก็ฮิฮินี่ก็ฮินี่ก็ฮินั่นก็ฮิฮิ
คุณการแม่ไม่ได้สักคำเลยเหรอวะ มันเพิ่งเรียนเวลหนึ่งนะเว้ยอย่าเพิ่งพูดว่ายากด้วย ภาษาไทยไม่มี นกเกี้ยวอ่ะ
อย่างกว่าแม่งจะวาดเสร็จไอ้เหี้ยใครจะไปตอบได้ เวลาหมดพอดีอ่ะ
ไม่จะพิมพ์ผิด ไอ้นั่นคือลูกชิ้นวะ เฮ้ย
เฮ้ย กูเราจะตอบแมงโก้เลย
อันนั้นคือใคร เออคิดเหมือนกันเลยมันคือนักรบไม่ใช่เหรอวะ เออมากอกโอลีฟไป และนั่นคืออะไรมอไซค์ไต่ถัง
ก็หลุมมาหลุม
มีใครตอบนกไว้ยัง อืม
เอ้ากูตอบถูกเฉย อ้าวไอ้เออ
เฮ้ยอีกสามคำแป๊บเดียว
แย่งตอบไอ้สัตว์
ไอ้นักรบคืออะไรวะ warrior ไหม
เออลองตอบ warrior ดิน่าจะใช่
police ไปดิ ไม่ได้อีก cop เหมือนกัน <laughs> คิดเหมือนกันดีกว่า นัก knight ไปแล้วอ่ะ Lion King ไป อะไรวะ ไอ้รูปตรงกลางเนี่ยไม่รู้เลยดูไม่รู้เลย
ฟักเปล่า
โหสามล้อคิดได้ไงวะ โอ้ขายสองคำอีกแล้วนะครับผมไอ้ทางขวาน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ได้ห้าอย่างเงี้ยพี่แน็ก
เศร้า
แล้วมันทำไงมันถึงจะเพิ่มเลเวลอ่ะ
ก็ผ่านให้ได้ก่อนเลยว่าดึงอ่ะ แล้วบัฟได้ทั้งสองคำเลยดูดิ
เฮ้ย ยอดว่ะ
มันปรับให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหม
เรามีอัจฉริยะในกลุ่มด้วย
ไม่ได้นะเว้ย
เอาผมช่วยผมช่วยมา
คุณเลิฟบัฟเอาไปเล่นกับชาวแชท คุณผู้ชมเด้อ
เมาเทนนะไอ้ลาวา
volcano ไหมล่ะไม่ใช่เหรอ ภูเขาไฟมันคือ volcano ไม่เหรออ๋อผมสะกดผิดเหรอ
<laughs> ลาวาตอบลาวา
<laughs> ขอโทษ ไม่เก่งกันจังวะขับรถชนคนตายคือแหละกบเหล่าดินสอโหคำอย่างยาก
ไอ้ภาพไอ้ภาพอันที่นั่นคืออะไรวะ
คอมพิวเตอร์อ๋อ โห ไอ้เหี้ยแล้วบัฟเซียน เขาเรียกงี้เหรอแล้ว
ตอบไม่
บัฟ sharpener ไอ้ขวาล่างมันคือ
ทีโบนมาเอา
bicep ไหมอ่ะ มันคืออะไรวะ อยากตอบขวาล่าง วิดพื้นอยู่ มีดัมเบลอยู่ตรงกลาง
Alphabet ไม่ใช่
Birthday มีใครตอบ birthday ไปยัง
มันคือเหี้ยอะไรวะ
มีแล้ว Accident ตอบยัง Accident ตอบแล้ว ไม่ใช่เหรอวะ ไอ้ระเบิด Explore ได้ไหม Explode
กล้ามคืออะไร muscle เขียนไงวะ M A S ป่ะ
ไอติม ไอติม คอน ไอติมมะข้าวโพดคืออะไรวะ อีกคำเดียวเองโถเอ้ย Babysitting ด้วยนะ
มึงรู้จักเกมที่ไม่มีวันชนะออก
เราจะได้
ขอสักหนึ่งตาน่ะ
นี
ขอ่ไปเวลสองสักหนึ่งตา สักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่ง
หมากเกมนี้อะฉันก็รู้ มันอาจจะลวนเปล่าแบบบางคำแม่งก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเปล่า แบบพิมพ์ถูกแล้วแต่ไม่ขึ้น
ไม่น่า คำมันอาจจะยากไป มีปั่นจักรยานแข่งกันด้วย
เกมจะสัมพันธ์กันได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะเกมกับ stream อะ
ได้ เกมนี้ง่ายกว่าเกมไอ้ที่มันเป็นคำศัพท์อีกนะเว้ย เฮ้ย ไซคลิ่งเหรอคุณผู้ชม ล่องเรือคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวแม่งชี้สะดืออีกกูบอกให้ อันนี้ทวีปอะไรข้างล่าง แอฟริกาไหม
ใครแย่งเพนกวินกูวะ สัตว์
เขาวงตรงทวีปอะไร <laughs> เขาวง เขาวง <laughs>
โอ้ยาก
ขาเขาเรียกอะไร เหยี่ยว
ฮอก
เล็ก โห คิดมากไปว่ะ เด็กทาเล็บให้แม่ ช่างทาเล็บ
แล้วผู้หญิงคืออะไรอ่ะ lady เหรอ
มันเยี่ยวอยู่เห็นปะล่ะ
lady พี
โห ขอกูสักคำเถอะ กูไม่ได้สักคำเลย
เออไม่ได้สักคำเลย
ขนมปังนี่คืออะไร
Toast ก็ตอบผิดเหรอ toast ไง
โทสไม่น่า
เบรน โทสต์
เอ้ยภาพกลางง่ายภาพกลางเขาเรียกอะไรนะ
ภาพกลางง่ายมันไม่ตอบ พิซซ่าขาดกี่คำ
โอ้ เกมเกม you never win รู้จักปะ
เกมแม่งไม่มีวันให้เราชนะไอ้เหี้ยเอาจริงๆ
ม
รู้จักีปะ
เราไม่เก่งไง
แล้วอ่ะ เออ ไม่ใช่เราไม่เก่งหรอกไอ้ที่เกมมันบังคับไม่ให้เราชนะนะเว้ย
เริ่มบัฟเก็บ
ไม่ให้เราไม่
จริงนี่ไง
ตั้งสองคำนะเว้ย
คามเลิฟจะบอกว่าไม่มีทางชนะนะ
เนี่ยไอ้ใจกับกูเนี่ยขอสักคนละคำเนี่ยก็ได้แล้วนะเว้ย
เออ
ไอ้ใจกับกูมันตอบไม่ได้นะดูดิ
ไม่ว่าก็ว่าเหี้ยกูบอกเลย
<laughs>
มันวาดช้า
มัน
แม่งเน้นฉีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
<laughs> มันไม่ง่ายนะเว้ย
ใครตอบบอมวะ
<laughs> คุณเริ่มบ้าเขาไม่ stream แล้วเห็นไหมน่ะ เขากำลังจะไปเปิด stream เขาด้วย
ทีมเป็นด้วย
โอ้กำลังจะตอบเลยพี่แน็กแย่
เขากำลังจะเริ่มเขากำลังจะเริ่ม ไอ้กูได้คำหนึ่งแล้วรอบนี้ผ่านแน่นอน
อีฟ
มาจิก
ยาก
เชียน ไม่ใช่
รูแปงหรือเปล่า
ตู้เย็นนี่คืออะไร
ไอคนฝึกสัตว์คืออะไรอะวัตดอ <laughs> ไอคนฝึกสัตว์คืออะไรวะ ในใน
แปงไง
ใน circus อะ
ไหนหมวกทรงสูงอ่ะรูแปงหมดอ่ะ
ดูจบยัง
เพิ่งดูจบเมื่อกี้นี่เอง จบอย่างเฮี้ยจบเอาปืนมายิงกูดีกว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่า
อ้าว
รอซีซั่นสอง
spoil
เออ flash drive เฮ้ยกูได้สองคำรอบนี้
ไม่ดูอีก
โอ้ใครแม่งแย่งกูตอบหมดเลยกูไม่ตอบแล้ว
ผ่านแน่นอน
เฮ้ยไอ้นี่ไงไอ้ไอ้คอนไอ้คอนอะไรเขาเรียกว่าอะไรพับคับพับบัตเตอร์คับไอ้ไปแต่ไปตือไปเตอบัตเตอร์คับเนี่ยอะไรวะ
กูนั่งดูแล้วกัน ก็เถอะครับ
อะไรนะบัตเตอร์ครับอะไรมันมันวง
เออ
เนี่ยว่าตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เครียดเหี้ยอะไรแม่งคือไลออนไอ้สัตว์
ตอบไปแล้วกูตอบไลออนไปแล้วเฮ้ยขออีกสามคำ
เห็นปะล่ะกูบอกแล้วมันถูกแต่แม่งไม่ใช่เหี้ยแม่งไม่มีทางชนะไง
<laughs> ตู้เย็นน่ะตู้เย็น refrigerator สะกดไง
เนี่ยผมตอบตู้เย็นไปแล้วเนี่ย
กูพิมพ์คำว่าตู้เย็นไม่เป็น อะไรคือถั่วดีกับถั่วเน่า
เฮ้ย black bean black bean
<laughs>
black bean
นัด
เฮ้ยคำเดียวพี่อีกคำเดียว
ไอ้นั่นคืออะไร โหอย่าบอกนะว่าไม่ทัน
อะโถเอ้ย
มะลิไหม
โอ้
ไม่น่าใช่มะลิไหม
โอ้
ห่วยมันไม่มีวันชนะนะเว้ย
เราเล่นไปสี่รอบห้ารอบแล้วนะ
มีจริงเหรอวะการชนะเกมนี้มีจริงีเหรอวะ
ม กูดูฝรั่งเล่นเขาก็ตอบกันได้